แจ่วมะขามค่ะ มะขามแช่อิ่ม แซ่บๆ แจ่วมีแถมให้ แจ่วปลาร้าขิงค่ะ ใส่ขิงหอมๆสมุนไพร มีให้ ภูขามมะขามแช่อิ่มค่ะ แจ่วขิงเด็ดๆ เป็นน้ำจิ้มขิงค่ะ ปลาร้าขิง อันนี้เป็นมะขามแช่อิ่ม เป็นคออ่ะ ภูขามมะขามแช่อิ่มค่ะ สองถุงแบบนี้ได้ สองถุงแบบนี้ สองถุงนี้ ของภูขามมะขามแช่อิ่ม 190 บาทจัดส่งฟรีค่ะ แถมน้ำจิ้มให้ด้วยด้วยค่ะ 190 บาทจัดส่งฟรี แถมน้ำจิ้มให้ด้วย เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้วยค่ะ เจ้านี่แซ่บเยอะ บักขามแล้วกรอบ แซ่บ ตัวนี้นะ มะขามตัวนี้นะ พอดีกับแจ่วมาก จะเป็นเปรี้ยว ไม่ว่าเปรี้ยวมาก ออกสามรส กินหมดแจ่วพอดีเลย แซ่บพอดีเลย มะขามแช่อิ่มก็ต้องภูขาม ภูขาม ภูขาม บักขามแช่อิ่ม หล่มเก่าเพชรบูรณ์พู้นเด้อจ้ะ ของแท้ก็ต้องมาจากเพชรบูรณ์ แซ่บๆ พอซื้ออยู่ พอซื้อนั่นล่ะวะ สองถุงพู้นเนาะ 190 บาท จัดส่งฟรี แถมนี่พร้อม เหมาะสำหรับแบบว่า กินเพลินๆ ขำๆ แซ่บ ตัวนี้จะออก เปรี้ยวมากไหมก็ไม่ อร่อยเลย สองถุงจัดส่งฟรีค่ะ แล้วแจ่วมะขาม เป็นแจ่วขิง หอมหอม หอมสมุนไพรค่ะ เป็นหอมสมุนไพร กินแล้วหยุดบ่อยู่เลยค่ะ กรอบ ความกรอบไม่ต้องห่วง กรอบดีแน่นอน มะขามยักษ์เนาะ แซ่บนะ เขาเฮ็ดดีดี อันน้ำจิ้มเขานี่น่าแซ่บไหมคะ ไม่เผ็ดมาก โอเคเลย กลมกล่อม หอมขิง แบบ คล้ายๆ กับว่า เข้าสู่รสชาติกันคือตำนี่แหม เอาลงซดนี่แหม คัก ตัวนี้มันจะเป็นข้อมะขาม เป็นข้อมะขามด้วยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเด้ โอเคละแค่นี้นะ อร่อย เปรี้ยวไหมก็ดูจากหน้าตา ว่าเปรี้ยวเดียว แซ่บ แกง่วงเลยเลยค่ะเนี่ย สำหรับคนที่แบบว่า เดินทางไกลหรือ เป็นวิตามินซีไง ช่วยในการขับถ่ายได้ ง่ายๆ แล้วแต่สิวิตามินอย่างละอย่าง ซื้อไปวันหนึ่งถุงหนึ่งฟาดหมดผู้เดียวอีหลี มันแซ่บ อร่อย นี่แหละจุดเด่นของเขาเลยเนี่ย หอมมะขามตัวนี้ ครั้งที่แล้วเป็นมะขามแช่อิ่มแบบแช่แบบ หวานนำใช่ไหม แต่ตัวนี้จะเป็นแบบ เปรี้ยว ก็ไม่ได้เปรี้ยวมาก อม หวาน เค็ม อร่อย แซ่บ กรอบดี สองถุงพอซื้อเลยค่ะ จัดส่งฟรีแถมน้ำจิ้มด้วยนะ เธอ ขายดิบขายดี รอบที่แล้วขายไม่พอเลย ฟังเสียงเลย กรอบไหมคะ ซุป อันนี้อร่อย แจ่วอันนี้อร่อย เป็นขิงสดๆ ถุงนี้บรรจุ 750 กรัมแล้วค่ะ 750 กรัมแบบนี้ จะได้ 2 ถุงค่ะ 2 ถุงพร้อมน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ที่แถมไปเนาะค่ะ 2 ถุงนี้ 190 บาทจัดส่งฟรีค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะสำหรับภูขามมะขามแช่อิ่มค่ะ 2 ถุง 190 บาทจัดส่งฟรี น่าซื้อน่าซื้อแซ่บพร้อมค่ะ เก็บวางไว้ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ